สวัสดีค่ะ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ พบกันตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ขึ้นคลิปขึ้นสองครั้งเลยนะคะ ครั้งหนึ่งก็ตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ ตอนนั้นก็ยอดวิวประมาณ 95,000 นะคะพี่น้องสำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ของ เป็ดน้อยคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้อง มาถึงตอนนี้แล้ว มาดูยอดวิวนะคะ ดูด้วยกัน ยอดวิวไหลเรื่อยๆนะคะ ไหลเรื่อยๆ 261 195 261 ดูนะคะ ดูยอดวิวนะคะ 274 คืนนี้น่าจะ200,000แตกนะคะพี่น้อง ไม่น่าจะเกิน4 ทุ่มเนาะ เนี่ยช่องนี้เขาขึ้นให้แบบให้ดู 274 195 274 286 299 311 ยายตุ้มก็นั่งปั่นวิว ปั่นยอดวิวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะ โฆษณาไม่ข้ามนะคะ ตอนนี้โฆษณารอบที่เท่าไหร่แล้วบ่รู้นะคะ นั่งปั่นยอดวิวค่ะ โอ้ยดีใจนำผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ดีใจกับน้องคำหล้าลำละครนะคะ เนี่ย ตอนนี้นั่งปั่นยอดวิวอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ ยายตุ้มก็ดีใจนะคะที่ เขาเอิ้นอย่างฮึ ในตัวของยายตุ้มนี่จะเป็นประมาณ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะพี่น้องตั้งเป้าไว้100,000ตอนนี้จะ200,000แล้วนะคะ ไม่น่าจะเกิน4 ทุ่มน่าจะทะลุ200,000นะคะ แล้วก็ ถึงมื้ออื่นเช้า 24 ชั่วโมง 9โมง9นาทีของมื้ออื่นน่าจะ ใจยายตุ้มก็อยากให้ได้300,000นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า YouTube นี่เพิ่นจะนับ 48 ชั่วโมงเป็น 1 วันนะคะ 1 วันได้ยอด 300,000นี่ก็โอ้ยพี่น้อง มันก็บ่ธรรมดานะคะสำหรับนักร้องน้องใหม่ที่ไม่เคยอัดแผ่นมาเลย ไม่เคยอัดแผ่นเสียงเลยเนาะ เป็ดล่าลำละครเพชรลำเพลิน เป็ดน้อย <laughs> เป็ดล่าว่าซั่น เป็ดน้อยคำหล้า เพชรลำเพลินนะคะ ครั้งแรกในการเข้าห้องอัดของน้องนะคะ เนี่ยค่ะกำลังปั่นนะคะพี่น้อง ถามว่าเสียงน้องม่วนบ่ม่วนเนาะ ยายตุ้มก็ว่าม่วนค่ะพี่น้อง เนื้อเพลงก็ม่วน อาจารย์ซอแต่งได้แบบสละสลวยนะคะคำกระทัดรัดมีความหมายเนาะมิวสิกวิดีโอก็คักนะพี่น้องแบบเป็น story เป็นเรื่องราวของน้องนะ ดีใจกับน้อง แล้วก็ มิวสิกวิดีโอก็ตัดต่อถ่ายทำโดยอินดี้สมายเนาะตัดต่อก็น่าจะเป็นน้องแลกต้านะคะ ลูกชายคนอันผู้กุ๊กของแม่พร ภิรดีนะคะพี่น้อง เนี่ย ปั่นชักรอบที่เท่าไรแล้ว <laughs> เนาะ ท่อนฮุกม่วนพี่น้องท่อนฮุก ยายตุ้มก็มักฟังไปนำกันเนาะ ที่ยายตุ้มเอามิวสิกลงในตอนบ่ายๆเที่ยงๆกะวัตถุประสงค์บ่ได้มีว่าจะแย่งยอดวิวยอดหยังของน้องเด้อค่ะเด้อของช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official ได้วัตถุประสงค์ก็คืออยากช่วยประชาสัมพันธ์นะคะพี่น้องช่วยประชาสัมพันธ์ บ่ได้มีเป้าหมายว่าจะแย่งวิวน้องแย่งหยังนะคะพี่น้อง ม่วนม่วน ไผว่าบ่ม่วนโอ้ยม่วนปานนี้แล้วเฮ็ดดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามก็สุดยอดของ ระดับประเทศแล้วเนาะพี่น้องอาจารย์ซอก็แต่งเพลงให้นักร้องหมอลำตั้งว่าหลายคนเพลงดังๆก็ตั้งว่าหลายเพลง โอ้ยไผยังสิเว้าแต่งบ่ม่วน ดนตรีก็สิว่าบ่ม่วนโอ้ยก็แล้วแต่ไผสิว่าบ่ม่วนเด้อ บ่ได้อวยค่ะเว้าแนวใดก็บ่ได้อวยนะคะเพลงนี้ม่วนค่ะ เนี่ยท่อนนี่ไปใส่ดนตรีโอ้ยขึ้นเวทีใหญ่ หมอลำเพชรลำเพลินโอ้ยโจะโจะโจะ
ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่
ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่
ความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเศร้า ลาสีฟ้าวฝึกลำฝึกเสียงเมื่อแฟนๆอยู่เคียงยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ
เนี่ยท่อนฮุก
สุดฟ้า
ม่วนค่ะ
จะรอวันนั้น ในวันที่ฝันเป็นจริง
แม่สำบาย
ยากให้หาย
เป็นปีทิ้ง
ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆแฟนคลับแฟนเสียงทุก
สิมน สิมน บ่ได้เพ้อเป็นมึงแข่งไผ พี่น้องลาวไทย มักท่อนนี่ ซอยเสียกะบุญแล้ว หากแพงกะบุญแล้ว เออ บ่ได้เพ้อเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผ ขอพี่น้องชาวลาวไทย ซอยเชียร์กะบุญแล้ว ฮักแพงกะบุญแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะ คำหล้า เพชรลำเพลิน บ่ได้เพ้อเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผเนาะพี่น้อง ห่านจบแล้วเพลง ก็สิมีโฆษณาได้บัดนี้ โฆษณายายตุ้มก็บ่ข้ามค่ะ ทำตามกติกานะคะ เริ่มต้นเพลงด้วยโฆษณา แล้วก็เป็นเพลง แล้วก็ตามด้วยโฆษณาค่ะพี่น้อง ต้องเบิ่งแบบนี้ได้ เพราะเนาะ ยูทูบเบอร์อันช่องหลักช่องใหญ่ เพราะเนาะ มันจั่งสิได้วิว หนึ่งวิว แล้วก็ออกไปเบิ่งรายการอื่นจักเล็กจักน้อย แล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะพี่น้อง <laughs> คืนนี้ก็สงสัยปั่นฮอดเที่ยงคืนพุ้นละยายตุ้มนะ นะ พี่น้องเนาะ เนี่ย ฟังเสียงโฆษณาเนี่ย ยายตุ้มก็ยังบ่ออกเลยค่ะ จนกว่าจะจบโฆษณาจั่งสิออก
หมอแปนเอง หมอแปนแม่นมาก
นะ
ให้ดูเลย
ช่วยเชียร์ช่วยดันเด้อ FC ยายตุ้มทุกๆคนเด้อ ซ่อยกัน ซ่อยกันจ้ะ
ไม่ได้มาโชว์ แต่มาช่วย
เนี่ย กำลังโฆษณา
ทำไมไม่ใช้ตู้ไอติม
โอ้ หลายนาทีเด้อพี่น้องเด้อ โฆษณาเนี่ย
ขายง่ายกำไรงาม บริการเลิศ
ป้าดพี่น้อง โฆษณา 1 นาที 46 วิ หลังจากเพลงจบนะคะ เนี่ย ยายตุ้มก็ให้โฆษณาจบแล้วก็จะออกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเข้ารอบใหม่ค่ะ
โทรมาเลยที่เบอร์ 1162
เนี่ย
ตู้ไอติมเนสเล่
โฆษณายาวมาก
อร่อย ขายง่าย กำไรงาม
แต่ไม่เข้าโฆษณานะคะ
1162 อยากลงตู้ โทรเลย
จบแล้วค่ะพี่น้อง โฆษณาจบแล้ว เบิ่งโฆษณาจนจบพี่น้อง โอ้ย ช่วยกัน ช่วยกันนะคะ ช่วยดัน ดัน ดัน ก่อนจบคลิปนี้มาเบิ่งนะคะพี่น้อง ยอดวิวตอนนี้เท่าไหร่นะคะ ที่ยอดมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ยอดมันขึ้นขึ้นลงลงนี่ ยูทูบเบอร์เพิ่นช่องใหญ่ช่องหลัก เพิ่นบอกว่า เฮาฟังบ่จบเพลงแล้วกดออกนะคะ ตอนที่เราฟังน่ะยอดมันก็จะขึ้น ตอนที่เรากำลังดูเพลง ฟังเพลง วันนี้ถ้าเฮาฟังบ่จบแล้วเฮากดออกนี่ มันก็จะลดลง เพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นดูให้จบเพลงนะคะ ช่วยกันนะคะ คลิปนี้ก็คงจะพบกันเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ มาดูว่ายอดวิวจะขึ้นถึง 200,000 เท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ยายตุ้มก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคน FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC เป็ดน้อยคำหล้า เพชรลำเพลินทุกๆคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ขอลาแค่นี้นะคะ หลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้มาดูนะคะว่ายอดวิวจะขึ้นเท่าไหร่นะคะ บ๊ายบายค่ะ